คราวนี้มาดูเรอัลมาดริดกันหน่อยครับ โอ้โห
ไอ้นี่มันนี่มันเชล
เป็นยังไง
เดี๋ยวมันเชื่อมโยงด้วยนี่เดี๋ยว
ซี
เออ
ก่อนจะไปข่าวใหญ่อันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปอีกนิดได้ไหมใน Facebook
ครับ
อ่า
เนี่ยโอ้โหเพิ่งยี่สิบสามแชร์เอง
จริงเหรอ
เออ
โอ้ขอสักร้อยแชร์สิ
เออ
จะพันคนแล้วขอพันแชร์
เออ
เออวันวันนี้ขึ้นช้านะขอช่วยกันหน่อยใน Facebook
นะครับอ่ะ ช่วยกัน ช่วยกันคนละหนึ่งแชร์
ใช่
เออ
นะครับ
ครับ
เออ
ขอความกรุณาด้วย
นะ
นะ
ใช่ใช่
นะอ่ะไปลุยกันกองเต้มายังไง
เออ
สองปีที่แล้วตีโบกุ๊กตัว
เขาเดินมาเดินเท้ามาใช่ไหม
ฮะ
ก็เขาบอกว่ามายังไง อ้าวยังไงตีโบกุ้งตัวยังไง
สองปีที่แล้วตีโบกุ๊กตัว
อืม
สองพันสิบเก้า เอเดนอาซา
อ่ะ
ครับ
สองพันยี่สิบ มันจะมาเอากองเต้อีก
เออ
ซื้อทีมเลยไหม
<laughs>
นะครับ ข่าวนี้ตอนแรกอ่ะ ผมเห็นมาสักสองสามวัน แต่มันมาจากสื่อสเปนที่แบบไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเลย
ถูกไหมครับ แล้วเขามีการบอกว่าตกลงกับกองเต้ไว้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแต่เปลี่ยนใจอยู่กับเชลซีต่อ
ครับ
อันนั้นนะผมก็ยังไม่เชื่อ แต่ว่าข่าวใหม่ของเอ็นโกโลกองเต้ อันนี้มันพอมีมูลแล้ว
ทำไม
มันเป็นรายงานจาก The Athletic ยู เค อันนี้เป็นสื่อหน้าใหม่ไฟแรง
ของอังกฤษ
แต่ถือว่าเป็นไฟแรงในแบบที่มีคุณภาพ
ครับ
อืม
เพราะเขากว้านซื้อนักข่าวชื่อดังไปเยอะ
อ
เอือ
ม
ซื้อเจมส์เพียสจาก Liverpool Echo ไป
อืม
ซื้อเลียมชัวนี่ สายข่าวเชลซีจาก อี เอส พี เอ็น ไป
ครับ
แล้วของเชลซีไม่ได้ซื้อคนเดียวด้วยซื้อไซมอนสโตนอีกคนหนึ่ง
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้น The Athletic ยู เค
เขาแบบมา สู้อ่ะ
ไม่ได้มาเล่น
ใช่
อืม
ๆแล้วตัวเลียมชัวนี่ที่เป็นคนรายงานข่าวนี้เขาบอกเลยว่า
ถือว่าเป็นนักข่าวที่ดี
เขาบอกเลยว่า
อืม
ผมไม่ได้อยู่คนเดียวและข่าวของเชลซีจะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
อืม
เขาบอกเลยว่า
อ๋อ
ตอนนี้เรอัลมาดริดล็อกเป้าไปที่เอ็นโกโลกองเต้แล้ว
เอาล่ะ
บอกว่าซัมเมอร์เนี้ย <laughs> จัดการแน่ๆนะครับ
เตรียมตัวเลย
แล้วเขา
ซัมเมอร์นี้คือซัมเมอร์ไหนซัมเมอร์
ซัมเมอร์สองพันยี่สิบไง
ต้องบอกว่าซัมเมอร์หน้า
ก็ซัมเมอร์นี้สิ
ซัม อ่ะซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่
หน้าสิ
ที่จะถึงนี้ไง
ย อ่ะ
เออ
ก็นั่นแหละก็คือหน้าอยู่ดี
เออเออเออ
<laughs>
มันมันจะนี้ก็น่ากันเหมือนกันเลยนะเออ
เอออ่ะซัมเมอร์สองพัน
เออ
เออเออเออ
ยี่สิบ นะ
นะครับ จะจะมาล่าเอ็นโกโลกองเต้
ครับ
เออ
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะก็ยังอยากได้ปอป็อกบาอยู่ แต่ว่าเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วอ่ะ มันค่อนข้างซับซ้อน
ใช่แล้วโอกาสยาก
ซึ่งการที่จะมาเอากองเต้ไม่ได้หมายความว่าเริ่มเลิกความสนใจป็อกบาแล้วนะเพราะสองคนนี้สไตล์คนละแบบกันอยู่แล้ว
ใช่
คนละบทบาทกัน
ป็อกบาก็ทำเกมไป
อืม
ใช่ครับ
กองเต้ก็ตัดเกมไป
ครับ
เขาบอกว่าซัมเมอร์เนี้ย เอาแน่และจะยื่นข้อเสนอขอซื้อเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซีแน่นอน
ผมว่าเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้มิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดอะขาดจริงๆตัว
เออ ครับ
ครับ
ใช่
ที่เป็นตัวตัดเกมตัวรับเก่งๆ
ครับ
ใช่ไหมแม้ว่าปัจจุบันกองเต้อาจจะไปเล่น box to box แล้วก็ตามแต่ให้ไปเล่นตัวรับผมว่าเขาก็เล่นได้
ทำได้ดี
ใช่
คือเขามีคาเซมิโร่คนเดียวแล้วแบบผมว่าไม่พอใช้อะอาว่ากันตามตรงเลย
ใช่
ไม่
ครับ
ถูกไหม
พอนะครับลูก้าโมเดชก็โรยแล้วโทนี่โคสก็โอ้โหสามสิบแล้ว
โทนี่โครสก็ใกล้ๆกันอ่ะ <laughs> ใช่
ครับ
อะนะครับดังนั้นเขาต้องมองเผื่ออนาคตแม้ว่ากองเต้จะอายุใกล้กับ เลขสามแล้วแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายด้วยฟอร์มการเล่นเขายังสามารถไปได้อีกหลายปี
อืม แล้วถ้าจะเอาเป็นกองกลางตัวรับเบอร์ต้นๆของโลก
นี่ นี่แหละ
ผมว่าไม่ต้องเบอร์ต้นน่ะ
นี่แหละใช่
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลยเนาะอืม
เบอร์หนึ่งเลย
ถ้าในในบทบาทกองกลางตัวรับ
ครับ
เออ
คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้ามาดริดเอาจริงอ่ะ เชลซี จะยอมหรือเปล่าและตัวเอ็นโกโลกองเต้จะอยากไปหรือเปล่า
เออ
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าเอ็นโกโลกองเต้เป็นคนที่ติดดินมากเลยนะ
ครับ
ครับ
เออ
ค่อนข้างสมถะที่ผ่านมาก็มีข่าวกับหลายทีมให้ความสนใจแต่ก็เลิกอยู่กับเชลซีต่อเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปด้วย
อ่า
ครับ
อันนี้คือโดยพื้นฐานนิสัยของเขา
คือคือปีเตอร์โบ๊ทกำลังจะบอกว่าถ้าเอาค่าเหนื่อยมาล่อเนี่ย อาจจะไม่สามารถซื้อใจกองเต้ได้
ถูก
ครับ
เออเออ
เงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุดแต่ผมกำลังจะบอกว่าแม้ที่ผ่านมากองเต้จะไม่ใช่คนทะเยอทะยานเป็นคนติดดินอยู่กับเชลซี happy ขับรถมินิมือสอง
เออ
แต่ว่าถ้ามันเป็นเรอัลมาดริดในช่วงที่วัยของเขายี่สิบปลายๆเนี่ย
เออ
ผมว่าไม่แน่เหมือนกัน
มันเขาเรียกว่ามันเป็น
ใช่
สิ่งที่แตกต่างไหมแตกต่างคือคือผมว่าถ้าเขาจะไปทีมที่มันดีกว่าเชลซีอ่ะ
ครับ
อืม
มันก็เหมือนอารมณ์เดียวกับอาซา
ถูก
อืม
ความท้าทาย
พอมาดริดเข้ามามันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเป็นอีกอีก step หนึ่งที่แบบ
ประสบการณ์ใหม่ความท้าทายใหม่
ผมว่าพื้นฐานนะเชลซีไม่อยากขายอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นี่คือนักเตะ
ใช่
world class คนเดียวของเชลซีตอนนี้
ครับ
เอาง่ายๆให้ค่าเหนื่อยตั้งสามแสนอ่ะคือนี่คือกำลังจะบอกแล้วว่านี่คือตัวหลักของทีมอ่ะ
ใช่ แพงสุดของทีมเลยนะ
อืม
ประเด็นคือเชลซีไม่ได้อยากขายอยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับตัวนักเตะ เหมือนอาซาเชลซีก็ไม่ได้อยากขายแต่ถ้านักเตะบอกมันเป็นความฝันของผมจริงๆอ่ะ
กำลังไม่ไม่ไม่อยู่อ่ะ
มันก็แบบเชลซีก็ต้องให้เกียรติตัวนักเตะด้วยเพราะฉะนั้นถ้ากองเต้ไม่ได้อยากจะย้ายต่อให้มาดริดยื่นมาหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ผมว่ายังไงเชลซีก็ไม่รับข้อเสนอ
ผมขอ cross over นิดนึงได้ไหม
อืม
อืม
มัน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 อาจจะไม่ได้ เข้ากันโดยตรงแต่เขามีคนตั้งข้อสงสัยว่า
ว่า
ทำไมแมนซิตี้นักเตะดีๆเยอะเลย แต่บาร์ซ่ามาดริดไม่เห็นไปแบบมีข่าว
อันนี้ผมตอบได้
อ่ะเราถามหน่อยอ่ะ
เออ
นะครับเมื่อเช้ามีคนถามเข้ามา
อืม
เนี่ยอันนี้ก็มีคนถามเนี่ย
ใช่คือเขาบอกแบบนี้นะครับคือ ความต้องการของคนขายเนี่ยมันต้องมีปัจจัยเข้ามาเข้ามาเอี่ยวด้วย
อืม
นะอย่างเรลอยซาเน่คือตัวนักเตะอยากไป
อืม
ถูกไหม
ใช่
มันก็เลยมีข่าวว่าเฮ้ยบาเยิร์นก็รู้แล้วว่านักเตะอยากย้าย
ครับ
ก็มีทีมที่สนใจแต่นักเตะคนอื่นๆภายในทีมเขา happy อ่ะ
อ่ะยกตัวอย่าง ace ของทีม
เออ
เดอะบอย
เขา happy
ทำไมไม่มีข่าวว่ามาดริดจะมาเอาเลยทั้งๆที่เอาจริงๆ บางคนก็บอกว่าฟอร์มดีกว่าบ็อกบาด้วย
อืมอืมอืม
ถูก
แต่ไม่เคยมีข่าวเลยใช่ไหมเราก็สังเกตว่าไม่มีเลย
ใช่
เขา
ผมว่าผมว่าเหมือนที่ขวัญบอกโดยพื้นฐานนักเตะไม่ได้มีความคิดจะย้ายอยู่แล้ว
เขา happy กับสโมสรแล้ว
ได้สัญญาใหม่ระยะยาวไปด้วยใช่ไหม
อืม
อีกหนึ่งปัจจัย บาซ่ามาดริดเขาเอาอะไรมาชักจูงนักเตะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ความท้าทาย นั่นก็คือเรื่องของค่าเหนื่อย
เออ
โอ้โหแต่แมนซิตี้ก็ให้เดอะบอย
แมนซิตี้เขาโอ้โห
สามแสนกว่าอยู่แล้ว
เขาเปย์ให้แล้วอีกหนึ่งปัจจัย
ใช่
ทีมที่ไปนักเตะที่ไปบาร์ซ่าไปมาดริดเขาหาความท้าทายเรื่องของโอกาสในการประสบความสำเร็จ การคว้าแชมป์ในรายการใหญ่ๆ
ครับ
แต่
อยู่กับซิตี้ก็มีโปรเจกต์ยักษ์อยู่
มีลุ้นมีลุ้นทุกรายการเพราะ
อืมมันครบ
อืม
ใช่
ฉะนั้น
ครันอยู่
มันมันเป็นมันเป็นมันเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ดึงนักเตะเอาไว้ให้อยู่กับทีมได้
เอออันนี้เห็นภาพ
ใช่
ใช่
เห็นภาพ
เออ
แล้วสัญญาแต่ละคนเขาไล่ต่อแบบโอ้โหยาวทุกคน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็มองกลับมาที่แมนยูก็ได้แมนยูเป็นไงอ่ะผลงานไม่ดีมีแต่
อ่ะ
เออ
ข่าวนักเตะจะย้ายออกย้ายออกมันก็ใกล้กันใช่
ถูกต้องเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกันทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน
อ่ะอันนี้คือ
ครับ
ใช่
ข่าวของมาดริดยังมีอีกไหมเนี่ย
ก็มี
นะครับ
ลูก้าโมดริช
ถัด ถัดจากกองเต้เนี่ยก็เป็นเรื่องของมิดฟิลด์ลูก้าโมดริช
อืม
ครับ
โอ้นะครับได้รับบาดเจ็บนะกล้ามเนื้อต้นขาขวาเขาบอกว่าเจ็บมาจากเกมทีมชาติ
อืม ครับ
นะแต่ว่าในช่วง FIFA Day คือลงครบทั้งสองนัดเลยนะ
ครับ
อืม
แต่พอกลับมาที่สโมสรแล้วตรวจพบเจออาการบาดเจ็บ ก็จะพลาดเกมกับเลบันเต้ในวันเสาร์นี้แน่นอนแล้ว
ครับ
อืม
และที่สำคัญเกมที่จะบุกไปเยือนเปแอสเช อาจจะลงเล่นไม่ได้ด้วย
ในยู ซี แอล นะ
โอ้โหนี่เขาขึ้นตาพยาบาลมาเลยนะ
เออ นี่นี่เจ็บกี่คนแล้วเนี่ย
โอ้โห
อืม
ไอ้ไอ้ที่เป็นรูปวอลนี่คืออะไร ห้าสิบห้าสิบอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อใช่เพราะฮาเมสก็เพิ่งกลับมาซ้อม
อย่างอันเนี้ยเช็คฟิตอยู่
ครับ
นะสองคนเนี้ยเช็คฟิตอยู่
ลงลงอีกนิดได้ไหม
เออ
นะส่วนอิสโก้เจ็บไปแล้วก่อนหน้านี้
เขาไม่เห็นไม่เห็นรูปวอล อ๋อ
อืม
ใช่
นะครับแล้วก็มีโมดริชคนล่าสุด
โอ้โห
ครับ
อันนี้เสียหายเลย
อือ
อืม
จริง
หือ
อืมอืม
นะครับ
นะ
นะอีกหนึ่งเรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลแต่เชื่อมโยงกันกับเรอัลมาดริด
อืม <laughs>
นะครับท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรส
ยังไง
ท่านประธานนะ
นะครับ <laughs> ก็มีรายงานข่าวจาก เอ บี ซี Sport เป็นสื่อของออสเตรเลียนะสื่อใหญ่เขาบอกว่าท่านประธานเปเรสเนี่ยวางแผนจะจัดการแข่งขันเทนนิสแมตช์พิเศษ
ครับ
อืม
ที่สนามซานติอาโกเบนาเบล
อืม
ระหว่างราฟาเอลนาดาลมือสองของโลกจากสเปนพบกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์มือสามของโลกจากสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
โดยเปเรสนะครับตามข่าวบอกว่าเปเรสติดต่อไปหานาดาล
อืมสเปนเหมือนกันเป็นแฟนมาดริดนะเนี่ย
อ่าเป็นแฟนมาดริดแล้วบอกว่าเฮ้ยนาดาล เรามาสร้างสถิติด้วยกันไหม
ครับ
สถิติคนดูเทนนิสมากที่สุดในโลก
แปดหมื่นคนไปเลย
เพราะด้วยไซส์ของสนามฟุตบอลด้วย
อ่าแปดหมื่นคนเดี๋ยวเฮียจัดให้เลยเดี๋ยว
เออ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวยูมาตีกับเฟเดอเรอร์เนี่ยมีคนดู แปดหมื่น คน
เออ
สถิติเดิมนะครับที่สนามเบนาเบลเคยทำเอาไว้ตอนปี สองพันสิบ
อืม
เออ
ตอนนั้นเนี่ยคิมคอยสเตอร์นะครับเจอกับเซนาวิลเลียมส์
อ่า
โอ้
สามหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดคน
ขึ้นมาเกือบสามเท่าอ่ะ
ใช่แต่ว่า
คือ
เอ บี ซี บอกว่าความจุ แปดหมื่น ใช่ไหมที่ท่านประธานตั้งไว้แต่น่าจะดูจริงๆประมาณ ห้าหมื่น
แต่เอาจริงๆอ่ะ
อืม
โอ้มันไกลนะต่อให้ดูในสนามบอลเพราะว่าถ้าเราดูจากภาพจำลองเนี้ย เท่ากับว่าคนดูจะอยู่ห่างจากตัวคอร์ตเยอะมากเลย
เยอะมาก
เออ
ไม่ถ้างั้นต้องต้องหาทีวียักษ์อะจอยักษ์
ใช่
อืม
มันจะพอหรือเปล่ามันจะเพียงพอต่อรอบสนามไหมแต่แต่ถ้าถ้าสามารถทำบรรยากาศให้มันเต็มสนามแบบนี้แล้วดูโอ้โหมันก็เหมือนเป็นการสร้างประวัติศาสตร์
เออ
เฮ้ยผมมีทางออกนะ
ดี
เออ
ผมมีทางออก
คุยเข้าไป
คือปกติสนามเทนนิสเขาก็จะมีระยะของเขาใช่ไหม
ใช่
คุณก็เปลี่ยนเลยตีเป็นสนามบอลเลยเออขยายให้เต็ม
ขยายให้เต็มไปเลย
field เลย
ลงฝั่งละคน
เออ
ลงสุดยอด
เล่นประมาณเซตเดียวแม่งเหนื่อยตายแม่งโดนโยกหรืออาจจะไม่เหนื่อยเลย
ไม่ต้องวิ่งเลยอะ
คือ คือถ้าเกิดว่ามึงโยกอ่ะมึงกูปล่อย
เอางี้เอางี้สมมติ ครึ่งสนามคือเน็ต
เออเออ
อีกฝั่งอยู่ที่กรอบประตูตีโต้
เออ <laughs> อันนี้คือวิธีการแก้ แบบโจ๊กแบบโจ๊กตลกแต่
เออเออ
เออใช่เออ
เขาคงมีวิธีแหละ
ครับ
ก็ตั้งจอยักษ์นะครับผมว่ามันเหมาะกับคอนเสิร์ตมากกว่านะ
ครับ เนอะ
ใช่ใช่เห็นด้วย
อืม
โหถ้าแข่งแบบนี้ผมสงสารเฟเดอเรอร์นะคนคงคิดนาดาวแบบ
เฮ้ยแต่ว่าเฟเดอเรอร์ได้เปรียบนะเป็นคอร์ตหญ้าไง
ทำไม อ๋อถนัดวิมเบิลดันพวก
อืม
เออเป็นคอร์ต
นั้นใช่ไหม
grass
หญ้า
grass court นะ
เป็นคอร์ตหญ้านา
เออ
ใช่
ดาวอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ครับถนัดถนัดคอร์ตดิน
เออ ใช่
นะครับ
ใช่
อืม